สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาทำหน้า สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นข้อ สี่ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เขียนคำที่อยู่ในมาตราเกยให้สัมพันธ์กับรูปภาพที่เขาโยงเส้นนะคะ แล้วก็อ่านนะคะสิบคะแนนนะคะ อย่างเช่นนี้ตัวอะไรเนี่ย อ่ารู้จักไหมเอ่ยอ่าเขาลากมา เอ๊ะตัวอะไรเนาะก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 ะอะไร อ่าไม่รู้นะคะ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นสร้อยคอนะลูกสร้อยนะ ดูให้ดีนะลูกเป็นสร้อยนะ อันนี้เป็นกล้วย อันนี้เป็นนักมวย อันนี้เป็น เป็นอะไรคะ พวงมาลัยนะคะ นักเรียนก็ดูแล้วก็โยงไป เขียนให้ตรงด้วยนะ อ่า เขาโยงมาตรงนี้ หนูก็เขียนตรงนี้นะคะ อันนี้เขาโยงมาตรงนี้ หนูก็เขียนตรงนี้นะคะ เขียนให้ตรงนะคะ ตรงที่เขาโยงให้ตรงนะคะ ข้อห้า ข้อห้าเขาบอกว่าให้นักเรียนดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ดูภาพเหล่านี้นะ ข้อหนึ่งมันจะมีทั้งหมดสี่ภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เติมคำที่อยู่ในมาตราเกย เพื่อทำให้เนื้อเรื่องมันสมบูรณ์นะคะอ่านักเรียนสังเกตดูเขาเป็นยายอิ่มอ่าดูนะยายอิ่มเก็บผักบุ้งใส่กระจาดนำมาขายที่ตลาด ยายเดินกระยองกระแย่งเด็กๆกำลังเล่นขี่ม้าก้านก้านอะไรก้านอะไรก้านอะไรอ่าไม่ทันมองก็เอาไปเติมเข้าไปนะคะ ดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะอ่าจะเป็นมาตราเกย แล้วก็เอาเติมลงในคำในช่องว่างนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ